สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai เเติมมาอีกแล้วพันสี่หกสิบ เอามาตามล่าโดนต่อครับ ขายเสร็จแล้ว ขายไปเสร็จแล้ว ขายไปเก้าสิบเฮ้ยหกสิบตัว พอเรามีห้าพันเจ็ดไงก็ ห้าพันเจ็ดร้อยตัว เฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดตัว มา ลุย โด เฮ้ย ไฟมาแล้ว แตกเลยไหมเนี่ย เสื้อสีไหนวะเนี่ยเสื้อสีดำไม่ใช่ละ ไม่ใช่โดโดมันออกยากวะเล่นตัวชิบหายเลยโรนัลโด เนมาว่ะโอเค แต่มีเยอะแล้วเนมา เนมาของเก่าผมก็มีแล้วนะที่เปิดได้ตอนไม่ตอนเล่นอะไร เอฟซีอ่ะผมก็มีเนมา สุ่มได้เนมาครับ จริงจะเอาโดแหละ อุมาอีกแล้วไม่รู้ไม่ออกยังไงเนี่ย ลุ้นเสื้อโอ้ไม่ใช่เสื้อเหลืองว่ะเสื้อดำอีกแล้ว เสื้อน้ำเงิน โอ้โหแต่ละคน เซอร์จี้อะไร ซาวิก อันนี้เคยอยู่อยู่เป็นตุดนี่ว่าตัวเนี้ย เอ้ยมีคูตินโญ่ด้วย ฟิลิปเป้คูตินโญ่ โลเปส ไปเล่นลีกดีเยอะเหมือนกันนะนักเตะ รู้สึกเก้าสิบสองตัวแล้ว มีผู้แล้วไฟเหลืองๆนิดนึง ใช่แน่เลยว่ะเพราะมันหมดไปเยอะแล้วหลายตัวแล้วนะ เสื้อแดงจบแล้วหาย อะไรวะ คานเต้ แล้วนี่ใครอีกอะ ไปการไฮไลท์มานะ ต่อ ต้องต่อแล้วล่ะ โอ้โห ว่าไม่พอเติมอีกแน่เลยว่ะ เสื้อเหลืองหมดเลย แต่เบอร์อะไร ผมผมคนตีนเหลือเกิน การไฮไลท์ โหเจ็บหนักแล้วพี่ขอเถอะมาเถอะ มีผุขึ้นแล้ว เสื้อแดงอีก พี่ผมเจ็บหนักแล้วพี่โด พี่โดอย่าเล่นตัวให้มากเลย ใครวะ ซีก้า โอ้ยเบนเซม่ามาวะ เบนเซม่านี่ก็เฟี้ยวนะชอบเหมือนกันเคยเห็นคนเล่นแม่งเก่งใช่ไหม เคยเจออยู่ เฮ้ยมาแล้วโรนัลโดเออ แตกสองมาเลยเอากองเต้ด้วย เอาทำไมเสื้ออะไรอ่ะ ไม่ใช่โดเหรอไอโดว่ะ เอ้ยไม่ใช่ว่ะกองเต้ห่าเอ้ย โอ้โหแล้วพุระเบิดซะสวยเลย ไปไปหาเลยกองเต้ ไม่ใช่เป้าหมาย อุ้ยติดสองเลยว่ะแต่โดไม่แตกว่ะเหลือสามร้อย โอ้โห เซ็งว่ะ เหลือห้าสิบสองตัวแล้ว เหลือโด อ่าหมดอีก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมอีกเติมอีกนะ เติมอีกนิดนึง มีโปรอยู่ นี่นี่เติมสองร้อยหกสิบ โปรสามสิบเก้าบาทโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนเติมเสร็จแล้วครับ อ่ามาแล้วครับเติมเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลุยเลย ห้าร้อยทอง มาครับเติมมาอีกเติมเพิ่มอีกมาสองร้อยทองมา หมดโปรมา ลุยเลยโดมาห้าสิบสองตัวแล้ว ใช่หรอไม่ใช่หรอก ไปดูมันเลย เปลืองสายตา มันจะไม่ออกเลยเหรอมึงให้กูเหมาแพ็คเหรอโด โดมึงให้กูเหมาแพ็คเหรอโด ไม่ไหวแล้วนะ ไอโดนะเล่นตัวนะไอโด มึงเล่นตัวเยอะไอโด ติดแอคไง เด็กๆคนนี้มันติดแอค โอ้โหผม เอฟ ซี เขาเลยนะเว้ยโรนัลโดเนี่ยชอบมากเลย ผมเชียร์แมนยูไง เออชอบโดเนี่ยสมัยเล่นแมนยูแล้ว แต่เล่นตัวไงไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเป็น เอฟ ซี เลย โอเคเกลือ เกลือครับ โอเค พอแล้วเติมเติมใหม่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปยาวไป ลุย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ